ทางลัดสู่เป้าหมายง่ายๆ ให้ทำแบบนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกับโค้ชวรรณสร้างคนสร้างแบรนด์นะคะ วันนี้เราอยู่ใน EP ที่ 6 นะคะ ในซีรีส์ออนไลน์ที่มีชื่อว่าอยากสำเร็จไวเป้าหมายต้องชัดเจนนะ ใครๆก็ถามหาทางลัดเหลือเกิน โค้ชวรรณมีทางลัดไหมคะเวลามันจำกัดเวลามีน้อยอยากรวยเร็วๆโค้ชวรรณก็บอกว่าเอาจริงๆเลยนะ ทางลัดจริงๆอ่ะนอกจากรางวัลที่1แล้วไม่มีค่ะ <laughs> มีแต่ทางตรงเท่านั้น ทีนี้ทำไมโค้ชวรรณบอกว่าทางลัด นี่คือทางลัดที่ง่ายที่สุดนะคะนั่นก็คือสร้างระบบความสำเร็จให้มันเป็นนิสัยค่ะ นี่คือทางลัดที่สุดแล้วที่โค้ชวรรณอ่านประวัติของคนสำเร็จระดับโลกแล้วเขาทำแบบนี้จริงๆ เขาสร้างเหตุที่จะให้เกิดผลลัพธ์ตามที่เขาต้องการซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดเป็นนิสัยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากขายของออนไลน์ได้เดือนละ 50,000 คุณก็ต้องไปเรียนรู้ว่าคนที่เขาทำได้เดือนละ 50,000เขาทำกันยังไง เพราะคุณไม่รู้ใช่ไหมถ้าคุณรู้ก็โอเค ก็ทำไปเลย แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ คุณก็ไปดูว่าคนที่เขาขายของออนไลน์ได้เดือนละ 50,000 เขาทำอะไรบ้าง แล้วคุณก็ทำตามเขาซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดเป็นนิสัยของคุณเอง เช่น ถ้าอยากได้เดือนละ 50,000 นะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือ คุณต้องออกมาไลฟ์หน้ากล้องเป็น คุณก็ต้องไปเรียนรู้วิธีไลฟ์หน้ากล้อง พูดหน้ากล้อง พูดยังไงให้คนเชื่อถือ พูดยังไงให้คนรัก พูดยังไงให้คนชอบ พูดยังไงให้คนซื้อสินค้าเรา ทางลัดที่ง่ายที่สุดที่ไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ก็คือการฝึกทำเหตุที่ให้เกิดผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการน่ะ ซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดเป็นนิสัยคุณ มันจะง่ายขึ้น อีกเทคนิคนึงฮะทางลัดเลยอันนี้โค้ชวรรณใช้มาแล้วนะคะก็คือว่าสมมติว่าเราต้องพูดหน้ากล้อง เราต้องฝึกพูดทุกวันใช่ไหมฮะเราก็จัดมุมห้องที่มันไม่ต้องเคลื่อนย้ายโต๊ะเก้าอี้เยอะ แล้วก็จัดแสงตั้งแสงตรงนี้นะ ตั้งไฟตรงนี้นะ ตั้งกล้องตรงนี้นะ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายทุกครั้งที่เราฝึก ทุกครั้งที่เราออกมาพูดหน้ากล้อง เราก็ไม่ต้องจัดฉากบ่อยๆ มันจะได้ไม่เหนื่อยนะคะมันจะได้มีกำลังใจทำง่ายขึ้นมานั่งแล้วไลฟ์ได้เลย หรือมานั่งแล้วฝึกพูดได้เลยแบบนี้นะคะฝึกสร้างเหตุที่มันเอื้อต่อเป้าหมายของเรา นี่แหละค่ะคือทางลัดสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ง่ายที่สุดแล้วค่ะสร้างเหตุที่มันเอื้อต่อผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะทำบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆฝึกเป็นนิสัยสร้างสภาพแวดล้อมให้มันง่ายต่อการลงมือทำนี่แหละค่ะ ง่ายที่สุดและดีที่สุดแล้ว แล้วโค้ชวรรณก็ใช้แบบนี้เช่นกันนะคะโค้ชวรรณสร้างซีรีส์ออนไลน์อยากสำเร็จไวเป้าหมายต้องชัดเจน คลิปสั้นๆ เพื่อให้ทุกคนนำไปปฏิบัติได้ง่ายขึ้นนะคุณดู1คลิปแล้วก็ลงมือทำดู1คลิปแล้วก็ลงมือทำนะทั้งหมดมี21คลิปนะรับรองว่าถ้าคุณลงมือทำตามที่โค้ชวรรณแนะนำนะชีวิตคุณเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะโอเคไหมคะฝากไว้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะโค้ชวรรณไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ